สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนที่อยู่กับช่อง captainm888 วันนี้หายไปนานกันแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นเกมปลูกสวน <coughs> คอแหบไปหน่อย ไม่มีอะไรดีๆเลย อะไรอ่ะ ไปดูดิ ผมจะมาบอกว่าอันไหนมันทำอะไรได้บ้าง อันนี้มันสามารถวาร์ปไปร้านค้าเขียวได้ แล้วมันซื้อมาจากตรงไหนรู้ไหม ซื้อมาจากตรงนี้ ต่อไปอันนี้สามารถย้ายผลได้ ย้ายอันน่ะ จะย้ายมาไว้ตรงนี้ แม่มันก็ย้ายได้ ต่อไป อันนี้เก็บผลทั้งผลในต้นเดียว อย่างเช่นผมจะเก็บอันไหนดี เก็บอันไหน อันไหน อันนี้นะ มันก็จะเก็บมาให้ผมทั้งหมดเลย ยกเว้นอันที่มันติดหัวใจนะ ต่อไปอันนี้มันสามารถติดหัวใจได้ เพื่อให้คนที่มีโรบัคไม่สามารถมาขโมยผลได้ ปืนอันนี้สามารถ พอเรายิงแล้วมันก็สามารถเก็บผลที่มันติดน้ำผึ้งได้ ถ้าเราวาง แล้วก็ต้องรดน้ำต้นไม้ แล้วต้นที่มันยังไม่โต อันต้นที่มันยังไม่โตนะ ให้เราวางอันนี้ก่อน แล้วก็รดน้ำแบบนี้ ต้นที่มันยังไม่โตมันจะโตไวขึ้น แบบแถวแถวต้นนั้นอะ ต่อไปทำให้ต้นมันเจริญเติบโตไวขึ้น แล้วมันยังมีอันที่ผมยังไม่ได้ให้ดูอีก เฮ้ย อันนี้ไง สามารถลบต้นของมันออกไปได้ อย่างเช่น สามารถลบไปได้เลย อันต่อไป เฮ้ย ไอ้เจ้าเนี่ย มันสามารถทำให้ ตอนที่เราวางมันเลยใช่ไหม แล้วผลของเรามันก็จะติด เนี่ย มันก็จะติด แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ มันติดแต่ผมจำชื่อไม่ได้ หมดแล้วยังวะ อ๋อ ยังนี่อยู่ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจ อันนี้ มาสเตอร์อะไรอะ โอเค งั้นผมเรียกว่ามาสเตอร์รดน้ำต้นไม้นะ มันสามารถทำให้ผลของเราใหญ่ขึ้นได้ ตอนที่ต้นนั้นยังไม่มีผล อันนี้น่าจะเหมือนกันกับอันที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นี่แหละ เย้หมดแล้ว เย้และไอ้ตรงเนี้ยรู้ไหมว่ามันสามารถทำอะไร ตกแต่ง แค่ตกแต่ง ตรงนี้ก็สามารถซื้อไข่ได้ มันมีโอกาสออกมาเป็นอะไรก็ได้อะโอเคนะ แล้วผมก็ตกแต่ง ออบบี้ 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 ผมจะเล่นให้ดู ถ้าผมตกคลิปแวะยังไม่ได้พูดเลย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายบาย ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมชอบติดตาม บ๊ายบาย